กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ที่เราจะนำเสนอในคอลัมน์ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณกับเคล็ดลับและเทคนิคในการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้แข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็จะแนะนำกันแบบองค์รวมเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นดูดีสดใสตลอดเวลา นอกเหนือจากนี้ก็สามารถที่จะนำเอาคำแนะนำของเราไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย รวมถึงจะนำเสนอนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพที่ตอนนี้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเข้ามาเป็นตัวช่วย สำหรับวันนี้ค่ะ คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุล จะมีคำแนะนำวิธีการดูแลผิวในช่วงหน้าหนาว ดูแลอย่างไรไม่ให้ผิวแตก แห้ง เหี่ยว ย่น น่าสนใจทีเดียว ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาเข้ารายการ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ก็เข้าจากฝนเข้าใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ หลายท่านก็ถามมาว่าจะดูแลผิวอย่างไรในช่วงที่เข้าหน้าหนาวนี้ไม่ให้แห้งเหี่ยวย่นแตกนะคะ ก็หน้าหนาวนี้ยังโชคดีที่อยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าอยู่เมืองนอกจะยิ่งแห้งมากๆเลย ก็เราก็ต้องทราบว่ามันเป็นเพราะว่าอากาศแห้งอะค่ะ เราก็ต้องลดการอาบน้ำลง เพราะว่าน้ำเนี่ยชะเอา เอ่อ moisture ที่อยู่ที่ผิวเราออกไปได้ เพราะฉะนั้นนะ และน้ำที่ใช้ก็ควรจะเป็นน้ำที่ไม่ร้อนกัน เพราะว่าพอหนาวเราใช้น้ำร้อนเกินไปก็ทำให้ผิวยิ่งระคายนะคะ หรือน้ำที่เย็นไปก็เช่นกันทำให้ผิวระคายก็ต้องเป็นน้ำที่แบบว่าอุ่นพอประมาณกับผิวไม่ร้อนไม่ไม่เย็นจนเกินไป แล้วก็ในคนที่แห้งมากๆอาจจะใช้ เอ่อ เอาน้ำเนี่ยค่ะหยด baby oil หรือ oil ลงไปในน้ำสักห้าหยดแล้วก็ลงไปแช่หรือว่าเอาอันนั้นน่ะมาอาบมาล้างว่าจะดีกว่าที่จะใช้น้ำคลอรีนเพียวๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการอาบน้ำแล้วก็อย่าอาบบ่อยเพราะเรายิ่งอาบบ่อยเท่าไหร่ผิวก็ยิ่งแห้งเท่านั้นนะในภาวะที่หนาวมากเราจะแค่ล้างเอ่อที่อับเช่นรักแร้กับอวัยวะเพศหรือแปรงฟันอะไรแค่นี้ก็พอส่วนส่วนอื่นก็แค่ให้น้ำไหลผ่านแต่ถ้าต้องถูสบู่ก็ต้องเลือกค่ะเลือกสบู่ที่แบบอ่อนต่อผิวนะคะไม่ใช่สบู่ที่เราจะรู้ค่ะว่าใช้แล้วมันถูกกับเราไหมถ้าสบู่ที่อ่อนโยนเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้แห้งจนเกินไปนอกจากนี้ก็จะทาครีมบำรุงนะคะหลังจากอาบน้ำเทคนิคก็คือพอขึ้นจากน้ำเนี่ยเช็ดตัวแค่หมาดๆอย่าเช็ดจนแห้งหมดนะคะแล้วก็ใช้ครีมเนี่ยชโลมผิวไปถ้าเราชโลมตอนที่ผิวหมาดๆเนี่ย ไอครีมจะซึมได้ดีแล้วก็ไม่เปลืองครีมด้วยค่ะ ถ้าเราเช็ดจนแห้งสนิทแล้วค่อยมาทาครีมเนี่ยหนึ่งครีมไม่ค่อยซึม สองเปลืองครีมมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง นอกจากนี้ในบางท่านเนี่ย ที่เหี่ยวแก่แห้งมากเนี่ย เป็นเพราะว่าฮอร์โมนในตัวเองด้วย เพราะว่าเข้าสู่วัยทองฮอร์โมนน้อยเนี่ยจะทำให้ผิวแห้งง่ายคันง่าย ตรงนั้นก็ปรึกษาแพทย์นิดนึง อาจจะได้อาจจะต้องเสริมฮอร์โมนในบางคนเพื่อที่จะให้ผิวพรรณดูสดชื่นเปล่งปลั่งกลับมา เพราะว่าการขาดฮอร์โมนก็ทำให้ผิวเนี่ยแห้งเหี่ยวเร็วนะคะ <coughs> นอกจากนี้เนี่ยก็คือการในคนที่เป็นมากนี่อาจจะต้องใช้อาหารเสริมหรือว่าให้วิตามินช่วย ไปจนถึงใช้เทคโนโลยีช่วยค่ะ เพราะทางการแพทย์เองก็จะมีเทคโนโลยีมาช่วยเรื่องผิวแห้งได้ เช่นอาจจะ มีการนวดน้ำมันหอมระเหยนะคะ มีการกดจุดเส้นลมปราณเพื่อให้การไหลเวียนดี โดยเฉพาะเราเน้นเส้นลมปราณปอดเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวพรรณสวยขึ้นนะคะ เหล่านี้เป็นเทคนิคง่ายๆ แล้วก็ดูแลตัวเองเนี่ยดีที่สุดค่ะ ตนนั่นแหละเป็นแพทย์ที่ดีที่สุด แต่ถ้าเป็นมากคันจนเกาจนเป็นแผลผิวดำก็รีบพบแพทย์ค่ะ เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาที่ลุกลามต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ผ่านพ้นหน้าหนาวได้ผิวที่สวยงามเร็วๆค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ